วันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนาสองห้าหกแปด วันเกิดเจสสิก้าอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นี้เลยมาฉลองวันเกิดมากินตี๋น้อยกันกันมาหากินอะไรง่ายๆนี่เลยค่ะบุฟเฟ่ไปเลย
วัน ชวน
คุ้มและราคาไม่แพง อยากกินอะไรก็เลือกกดสั่งได้เลย มีหมูมีกุ้งมีหมึก มีเนื้อสไลด์มีผักต่างๆ ของกินคือหลายอย่างเลย มีพวกของทอดด้วย มีเฟรนช์ฟรายมีไก่ทอดป๊อปเครื่องดื่มก็เป็นแบบ
พวก
refill ในวันเกิดของแต่ละคนทุกๆปีเราก็จะกินกันง่ายๆแบบนี้ กินแบบง่ายๆและเรียบง่ายนี้ชวนกันมากินที่สาขาเทอร์มินอลโคราช
วัน
คลิปนี้ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำของทุกๆปีก็จะมีคลิปเอาไปลงไว้ใน YouTube วันนี้กินเสร็จก็พากันไปเดินเล่นเดินซื้อของกัน ซื้อขนมที่อยากจะกินแล้วเอามาทำเป็นเค้กไว้เป่าตอนเย็น เราก็จัดกันเรียบง่ายแบบง่ายๆแบบนี้ในทุกๆปีต้องหรูหราอะไรมากมาย
ไม่
แต่ว่ากินกันแบบง่ายๆ ไปเดินซื้อของก็ได้ขนมเค้กชิ้นเล็กๆมาเอาไว้เป่าตอนเย็นกันจริงๆแล้วเจสกับน้องมินเกิดเดือนเดียวกัน
จริง
เดือนมิถุนายน และจะจัด เลี้ยงพวกฉลองวันเกิดต่างๆเนี่ยก็คือพร้อมกันในทุกๆปี ของเจสเขาจะเกิด เจ็ด มิถุนาของมินเขาจะเกิด ยี่สิบสี่ มิถุนาแต่ว่าเราจะจัดงานอะไรอย่างเงี้ยรวบทีเดียวพร้อมกันตลอดเป่าเค้กก็วันเดียวกัน ส่วนมากจะซื้อเค้กของเซเว่น สองสามอันอย่างเงี้ยมาทำแล้วก็มาเป่ากัน แต่น้องมินลูกสาวคนเล็กนี่คือจะพิเศษหน่อยคือเวลาที่จะซื้อเค้กวันเกิดเขาจะไม่เอาเค้กเขาจะขอเป็นไก่ เค เอฟ ซี พอถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาก็คือจะต้องซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาให้เขาเป่าอีกรอบหนึ่ง เก็บไว้เป็นความทรงจำเผื่อครั้งหนึ่งได้กลับมาดูคลิปอีกครั้ง เค้กที่ซื้อมาก็เป็นเค้กที่คือสองคนอยากจะกิน แล้วก็จะมีขนมสอดไส้ที่เขาชอบ ไปเดินห้างแล้วได้มาคือสองอันนี้ก็จะราคาสองร้อยนิดๆ แต่เป็นของที่เขาอยากกินเราก็จะซื้อ ตอนแรกเขาบอกขอเค้กสเวนเซ่น เลยบอกเอาแบบเรียบง่ายไปก่อน กินเท่าที่มีไปก่อน ก็เลยได้เค้กก้อนนี้มาแล้วก็ขนม ส่วนคนเล็กก็ สิบหก ปี ปีนี้ สิบหก ปี แต่ก็จะเป่าเค้กเป่าเทียนพร้อมกันกับพี่สาวทุกปี แล้วพอวันที่ ยี่สิบสี่ เขาก็จะกินของเขาอีกทีหนึ่ง